เรื่องนี้ไปดูประตูรั้วใหม่ที่แม่เต็มใจโชว์ลูกเต็มใจดู
สวัสดีค่ะ ดิฉันทิพย์สุดาฮิกกินนะคะ อยู่จังหวัดหนองคายค่ะ แม่ทำประตูบ้านใหม่นะคะ แล้วแกก็ล็อกบ้านของแกทุกวันทุกวันนะคะ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงบ้านนี้แม่ทำประตูรั้วใหม่ครับแล้วล็อกประตูรั้วเป็นประจำจนวันนี้ลูกสาวกลับมาบ้านก็เลยเรียกแม่มาดูประตูรั้วใหม่ของแม่ว่ามันแปลกๆมันจะแปลกยังไงล่ะลูกแม่ก็ล็อกงี้ทุกคืน
เอา นี่เด้อแม่กำลังล็อกประตูบ้าน ล็อกกุญแจ
เนี่ย
เออเอาล็อก
ใส่กรอนล็อกปุ๊บไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยลูก
เออ
แม่ลองเลื่อนประตูดูสิ
เอาเอาลองเลื่อนมันก่อนเอามันล็อกว่ามันนี่
มันจะเลื่อนได้ยังไงมันล็อกแล้วลูกเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยอ่ะหลุดหลุดหลุดว้ายประตูมันหลุดออกมา
เนี่ย
โอ้ย โอ้ยงามไส้เลยช่างประตูมันเอากลอนผิดประเภทมาติดให้แม่ถ้าโจรมาละเปิดงี้เลยแจ๊ะเอ๋
สร้างเลยเฮ็ดให้แม่เนาะ เนี่ย เนี่ย
ลูกสาวขำใหญ่เลยโอ้โหฮาจริงๆนะครับเนี่ย
เนี่ย
ก็ฮาจริงๆนะสิ
ยิ่งดูสักทีกี่ที
ยิ่งถี่ยิ่งฮา
ก็หาได้
สร้างเลยเฮ็ดให้แม่เนาะ เนี่ย
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เอาเอาลองเลื่อนมันก่อนเอามันล็อกว่ามันนี่ เนี่ย
โดยแกไม่เคยรู้ตัวเลยว่าประตูบ้านมันล็อกไม่ได้พอเรากลับบ้านนะคะ แล้วก็มันผิดสังเกตก็เลยให้แม่ไปล็อกประตูบ้าน แล้วให้แม่เลื่อนดูปรากฏว่าประตูมันล็อกไม่ได้ค่ะ พวกเราก็เลยขำกัน
ถึงจะการขโมยไม่ได้แต่ก็ได้ฮานะคุณแม่
ขอขอบคุณคุณทิพย์สุดาฮิกกินส์จังหวัดหนองคายเรื่องเพิ่งรู้ประตูล็อกไม่ได้